อ่ะผมให้ดู อ่ะคุณดู สุดยอดแกะกล่อง preview Samsung Galaxy A5 2017 ในปี 2021 4 ปีมาแล้ว กราบสวัสดีครับผมว่าผม Boat BarRon Channel นะครับผม โอเค เสียงอาจจะเบาไปในระดับหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะเร่งเสียงให้แล้วกันนะ วันนี้มาอยู่กับโทรศัพท์ไม่ถึงขั้นตำนานนะ ก็เป็น Samsung Galaxy A5 2017 นี่ 2021 แล้วก็ 4 ปีแล้ว เครื่องนะโหเป็นล็อตแรกเลยนะ เพราะว่ามันเปิดตัวประมาณวันที่ประมาณเดือนมกรานะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม 4 ปีแล้ว โอเคเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย เป็นของค้างสต็อกนะต้องใช้คำว่าค้างแล้วแหละไม่ใช่เคลียร์สต็อกค้างแล้ว มาดูกันปึ๊บอู้นี่เกิดรอยสนิมขึ้นนะ แล้วก็มีฟองอากาศเห็นไหมมีฟองอากาศ แต่ราคาผมได้มาไม่แรงนะถือว่าโอเครับได้นะ สภาพตัวเครื่อง ค่อนข้างใหม่นะโอเคตั้งตัวเครื่องไว้ก่อนมาก่อนเข็มจิ้มซิมคู่มือหูฟังแบบ earbud ไหมหรือว่า in-ear นะถามว่าสายชาร์จนะ Type C แล้วก็อะแดปเตอร์ fast charge 15 วัตต์ใช่ไหมโอเคมาดูเครื่องกัน ผมว่าเจ้าของร้านเขาอะคงแกะอะไรเครื่องแหละเพราะทุกคนไม่รู้จะสังเกตเห็นหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันเป็นฟิล์มเว้ยทุกคนมันเป็นฟิล์มพลาสติกเฉยๆอะไรข้างหน้า นี่เห็นไหมนี่มันก็เป็นฟิล์มเว้ยเพราะฉะนั้นแสดงว่าเจ้าของร้านน่าจะแกะเครื่องแล้วก็อะไรให้เราไปแล้วนะฮะเหมือนเป็นการรับประกันเครื่อง แต่ว่าคงรับประกันอะไรไม่ได้แล้วแหละนะงั้นเราจะมาเปิดเครื่องกันเลย Samsung Galaxy A5 นะ สเปคคร่าวๆของ Samsung Galaxy A5 2017 นะมาด้วยชิปเซ็ต Exynos 7880 นะ วิ่งด้วยความเร็ว 1.9 GHz หน้าจอ 5.2 นิ้วใช่ไหมแรม 3 ROM 32 นะครับ Android ที่เปิดตอนเปิดตัวเนี่ยคือ Android 6 นะครับ อัพสูงสุดได้ Android 8 นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าหน้าแบบเร็วๆให้ดูก่อนแล้วกัน โอเค จริงด้วยครับ มันเป็น Android 8 ไปแล้ว พี่เขาก็น่าจะ ว้าว เสียงดังฟังชัด Android 8 เลยพี่ก็คง activate เครื่องให้นะฮะ แบบอัพ Android ให้เลยนะ อ่ะ มาถึงคำถามนะว่า เฮ้ย นี่มันโทรศัพท์ 4 ปีที่แล้วนะ ทำไมไม่ซื้อ ตัวใหม่ไปอะไรนั่นนะผมต้องบอกราคาก่อนทุกคนจะได้เข้าใจนะ เครื่องนี้นะผมเจอใน Shopee นะ ราคาประมาณ 3,110 บาท ซึ่ง มันก็ค่อนข้างถูกนะครับ เพราะว่าตอนเปิดตัวมาเนี่ยราคามัน 40,000 เฮ้ย 14,490 บาท ถ้า 40,000 ซื้อ iPhone ว่า โอเค คือเปิดตัวเนี่ย 14,490 บาท ซึ่งมันแพงนะ แพงมากตอนมันเปิดตัวเนี่ย แต่ตอนเนี้ย 4 ปีมาเหลือ 3,000 ก็โอเคนะสำหรับผมโอเค ถ้าใครจะบอกว่า โอเค 3,000 ไปซื้ออะไร อ่ะ ผมถามซื้ออะไร Samsung สมมติถ้าเป็นคนรัก Samsung จริง 3,000 ยังได้แค่พวก A02 อะไรพวกนั้นอยู่เลยนะ ซึ่งสเปคมันก็ ถ้าผมเปรียบเทียบจริงๆถ้าแบบมีงบอยู่ 3,000 ถ้าจะเอา Samsung จริงๆ ถ้าสมมติใจรัก Samsung นะ ผมเลือกแบบนี้ดีกว่า Android เฮ้ย Android มันก็ไม่ทันสมัยแล้ว แต่ถ้า ดีไซน์ครับ เอาดีไซน์พูดกันสิ ผมว่าดีไซน์ เมื่อ 4 ปีที่แล้วของซีรีส์ A ดู
ไม่ขี้เหร่เลยถ้าเทียบกันในยุคนี้
ช่องเสียบแจ็ค 3.5 USB Type C ไมค์สนทนานะฮะ แล้วก็ข้างบนก็ไมค์สนทนา แล้วก็ ไอ้นี้มันเป็น ช่องใส่ซิม 1 นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นใส่ซิม 2 แล้วก็ micro SD card นะ ได้ประมาณ 256 กิกนะ ก็ถือว่าหรูแล้ว สำหรับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ เครื่องมันถนัดมือ จริงๆคุณแบบโอ้โห ประมาณนี้ ก็โอเค ความไหลลื่นนะกล้องหน้ากล้องหลังนะชัดเท่ากันนะ16 ล้านนะ ยังชัดอะชัดมากนะ เดี๋ยว อ่ะ ผมให้ดู อ่ะ คุณดู สุดยอดไหมล่ะ อ่ะ โอเคครับ นี่เป็นการแกะกล่องพรีวิว Samsung Galaxy A5 2017 ในปี 2021 4 ปีมาแล้ว นะ ว่าจะยังรอดไหม แต่ว่าต้องรอดูกันว่าจะรอดไหมนะ ก็ต้องขอลองไปใช้ก่อนนะ แล้ว see you again เจอกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บาย